Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo.
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูจูนอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องชนิดของคำนะคะ ซึ่งเป็นชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันก่อนนะคะคำกริยานะคะก็คือคำที่แสดงการกระทำและสภาพของคนและสัตว์นะคะ ตัวอย่างนะคะในภาพนี้นักเรียนเห็นผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนคนนี้นะคะกำลังกินพิซซ่านั่นเองนะคะคำว่ากินนะคะก็เป็นคำกริยาที่แสดงอาการนะคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังกินนะคะต่อไปนักเรียนลองดูสิคะ รูปภาพที่คุณครูยกมานะคะ เห็นคนสองคนกำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ ทั้งสองคนนะคะกำลังวิ่งนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำนะคะให้เห็นว่าเขากำลังวิ่งอยู่นะคะรูปภาพต่อไปค่ะผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ เขากำลังตีกลองนะคะจากภาพนี้นักเรียนเห็นเขากำลังทำอะไรอยู่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เขากำลังปีนนั่นเอง ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้ก็คือคนกำลังนอนอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะคำที่ครูได้ให้ดูนะคะ ก็เป็นคำกริยา ซึ่งแสดงอาการว่าคนคนนั้นเขากำลังกินกำลังวิ่งกำลังเดินกำลังนอนกำลังตีกลอง หรือกำลังทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตีเป็นเล่น ยืน จับ หรือนั่งนะคะ หรือเขากำลังขับรถกำลังขีดนะคะ ไม่ว่าจะเอาปากกาขีด เอาดินสอขีดนะคะ หรือส่งของให้นะคะ หรือโยนของ โยนลูกบอลนะคะ กระโดด สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือการกระทำของบุคคลนะคะ ต่อไปนะคะก็คือหน้าที่ของคำกริยา ทำหน้าที่เป็น ตัวแสดงในภาคแสดงของประโยคนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างก็คือขนมวางอยู่บนโต๊ะ ก็แสดงอาการว่าของสิ่งนั้นกำลังวางอยู่บนโต๊ะ ต่อไปนะคะ 2 ขยายคำนามเพื่อให้มันชัดเจน อย่างเช่น วันเดินทางของเขาคือพรุ่งนี้ เดินทางก็คือคำกริยา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขากำลังจะเดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ ต่อไปทำหน้าที่เป็นการขยายคำกริยาให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเช่นเด็กคนนั้นนั่ง ดูนก คำว่านั่งก็เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ ซึ่งมีคำว่าดูมา ดูก็กำลังดูก็เป็นคำกริยา เพื่อบ่งบอกให้เห็นว่าเด็กคนนี้เขากำลังนั่งดูนกนะคะ ก็คือขยายคำกริยาด้วยกันนั่นเอง สำหรับเรื่องคำกริยานะคะ ก็คือ ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 130 ข้อที่ 1 นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ ก็คือหน้า 131 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของคำกริยานะคะ เดี๋ยวมาพบกับคุณครูจูนใหม่นะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ